ท่ามกลางการเจริญเติบโตของสังคม ความก้าวหน้าเข้ามาปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนไทย บางสิ่งเลือนหาย แต่บางสิ่งก็ยังคงอยู่ ดังเช่นความมีน้ำใจ และความเสียสละที่ปลูกฝังจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งเป็นผลผลิตที่นำไปสู่คนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าอาสาสมัคร
เราเห็นสิ่งหนึ่งในกลุ่มคนเหล่านี้ผ่านสถานการณ์ฉุกเฉินในสังคมไทย คือการหยิบยื่นน้ำใจให้แก่ผู้ประสบเหตุร้าย โดยไม่ต้องร้องขอ และในหลายครั้งที่เราพูดถึงอาสาสมัคร จะมีชื่อหนึ่งชื่อที่อยู่เบื้องหลังการช่วยเหลือก็คือโครงการใจถึงใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาทิตย์ธิดารัตน์กุลแก้วค่ะ
จินนี่จุฑาภักดิ์จรรยาธนากรค่ะ
ค่ะ
พวกเรามาจากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมค่ะ
เอกการสื่อสารเพื่อการจัดการนวัตกรรมค่ะ
ค่ะ และแล้ววันนี้เราก็อยู่ที่สถานฝึกอบรมลำลูกกาคลอง4จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราไม่ได้มากันแค่2คนนะคะ วันนี้เรายังมาพร้อมกับพี่ๆอาสาสมัครจากมูลนิธิทั่วประเทศเพื่อมาอบรมในโครงการ
นี่ค่ะ Heart to Heart Basic Skill ค่ะ
เป็นการอบรมเพื่อนำความรู้ไปปรับใช้สำหรับการช่วยเหลือผู้คนจากอุบัติเหตุต่างๆ ค่ะ โดยในการอบรมครั้งนี้นะคะ จะมีในเรื่องของก
บาดเจ็บที่ศีรษะค่ะ
ารช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเหตุอุทกภัยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ปฐมพยาบาล เรื่อง Long Spinal Head ค่ะ
ทางนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะไปติดตามดูกันว่า พวกพี่ๆเขาต้องเรียนรู้อะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปเลยค่ะ
นี้เราอยู่กับนายแพทย์นพสิทธิ์นะครับ จากโรงพยาบาลรามคำแหงครับ สวัสดีครับคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมไม่ทราบว่าคุณหมอทำงานในด้านไหนครับ
อ๋อผมเป็นประสาทศัลยแพทย์นะฮะก็คือผ่าตัดสมองกับระบบประสาทนะครับ
แล้ววันนี้ที่มาอบรมให้อาสาสมัครได้ฟังเกี่ยวกับความรู้ทางด้านการแพทย์มีความรู้สึกยังไง
ครับ อ๋อใช่วันนี้เรามาพูดเรื่องของการดูแลผู้บาดเจ็บทางด้านจริงๆคือผมสอนตั้งแต่ basic นะฮะเพราะว่า basic มันเป็นพื้นฐานแล้วก็ step ไปถึงตัวของการดูแลและในเรื่องของ head injury คือบาดเจ็บของศีรษะนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีว่าประเทศเราก็มีปัญหาเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะในการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นถ้าอาสาที่เขาเป็นด่านแรกดูผู้ป่วยด้านนี้ได้เนี่ยมันจะจำเป็นสำหรับ การดูแลในระยะต่อไปค่อนข้างดีนะครับ คือแบบว่าถ้าสมมติถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยในขั้นต่อไปที่ดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยจะทำให้โอกาสรอดชีวิตของคนเจ็บเนี่ยมากขึ้นนะฮะถ้าอาสาสามารถทำได้ถูกวิธีครับ
แล้วเคสส่วนใหญ่นี่อาสานี่เขาช่วยเหลือสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างดีไหมครับ
ใช่ครับเกิน 50% ฮะสมมติถ้าสามารถดูแลได้อย่างดีและถูกวิธีเนี่ยโอกาสก็จะเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้บาดเจ็บได้มากกว่า 50% นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอาสาเนี่ยสำคัญมากนะฮะคือเป็นเหมือนด่านแรกในการที่จะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
แล้วในมุมมองของหมอเนี่ย คุณหมอคิดว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามี คนบางกลุ่มหรือคนบางคนที่เขาต้องการจะมาเป็นจิตอาสาในด้านนี้ครับแล้วเขายังไม่กล้ายังไม่มีโอกาสที่จะมาทำ
ครับ จริงๆพวกนี้ต้องลองถามผม คือถ้าไม่กล้าอย่างเดียวอาจจะต้องเกิดจากความกล้าก่อนพอมีความกล้าหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะต้องลองถามลองคุยแต่ต้องลองคุยลองถามจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงๆนะครับอาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะมาลองฝึกดูได้ของพวกนี้ต้องผ่านการฝึกฝนนะฮะคือเรียกว่าแบบไม่ใช่อยู่ๆอยากเป็นก็เป็นได้พวกนี้ต้องผ่านการฝึกฝนต้องมีความรู้ต้องมีอะไรพวกนี้ ครับ
อืมครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนายแพทย์นพสิทธิ์จากโรงพยาบาลรามคำแหงมากครับขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้ครับตอนนี้มีการซ้อมเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บในท่านั่งนะครับ ซ้อมเพื่อให้เกิดความชำนาญในการใช้อุปกรณ์ และการจับเวลาทำให้ ใช้เวลาน้อยที่สุดในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเราจะ
4 5คนไข้หมดสติอย่าลืม 5 5 60 1 นาทีแล้ว
สวัสดีครับ
ค่ะชื่อนางสาวพิชาพลดีชัยสวัสดิ์ค่ะ
รัชพลคงสุภานิชครับ
สงสัยใช่ไหมคะว่าโครงการใจถึงใจคือโครงการอะไร วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณฝันดีจรรยาธนากรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็โครงการนี้มาได้ไงเหรอคะ
โครงการนี้มันทำมานานแล้วนะครับ เป็นโครงการที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยบนท้องถนน แล้วก็เกี่ยวกับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของขาดแคลนอุปกรณ์ ในเรื่องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับ บนท้องถนนรวมถึงการให้การ อบรมฝึกซ้อมเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บบนท้องถนนเลยครับ อือฮึก็ก่อตั้งมาประมาณสัก จะ2 ปีแล้วครับอือฮึ
แล้วทำไมถึงชื่อโครงการใจถึงใจเหรอคะ
ทำไมถึงชื่อโครงการใจถึงใจจริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไปเพราะว่าตอนนั้นน่ะได้ทำรถพยาบาลคันแรกเนี่ยส่งไปที่3จังหวัดชายแดนใต้ แล้วก็ตัวพี่เองเนี่ยต้องเขียนไดอารี่ทุกวันให้กับคนที่ได้ร่วมกิจกรรมเนี่ยได้ทราบว่าทำอะไรบ้างพอเขียนไปเรื่อยๆบรรยายเรื่อยๆมันก็มีคำว่าใจถึงใจกันนะพอหลังจากนั้นเนี่ยคนก็บอกว่าเฮ้ยคำนี้เพราะเราก็เลยเอาคำนี้มาใช้เป็นหัวของคำว่าใจถึงใจแล้วก็มีคนไทยมารวมอยู่กันเยอะมากที่การช่วยกันในครั้งนี้ก็เลยกลายเป็นใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับ
แล้วค่าตอบแทนนะครับได้มายังไงหรือว่ามีสปอนเซอร์ยังไงอะครับ
ค่าตอบแทนไม่มีนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นอาสาสมัครและเป็นจิตอาสาที่ทำอยู่ในประเทศเนี้ย แล้วก็ร่วมมือร่วมใจช่วยกันทำแต่ในโดยส่วนตัวแล้วตัวของพี่เนี่ยมีเพื่อนเยอะนะครับแล้วก็มีคนเนี่ยได้เล็งเห็นความสำคัญในการ ทำกิจกรรมของเราเนี่ยก็เลยมาสนับสนุนเงินส่วนใหญ่ที่ได้มาเนี่ยก็เป็นการจัดทำเสื้อทำอาร์มทำหมวกนะครับแล้วมันก็จะพอดีกับกิจกรรมของนั้นๆที่เราได้ทำ ในการสร้าง ผลิตนะครับอาสาสมัครเนี่ยให้กลับคืนไปสู่สังคม
แล้ว รู้สึกไม่เสียเวลาใช่ปะคะเวลาทำงานรู้สึกยังไงคะเวลาที่ได้ทำ
มันต้องแยกกันให้ออกนะครับการเป็นจิตอาสากับการทำงานเนี่ยมันอาสาเนี่ยมันก็คือการช่วยหรือว่าทำเนี่ยโดยบริสุทธิ์ใจและเต็มใจใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับส่วนอาชีพของเราเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ต้องทำดังนั้นการจัดสรรเวลาเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเนี่ยรักและชอบเนี่ยเอามาแบ่งปันกันยังไงมากกว่าเพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับสิ่งที่เราต้องทำงานเพื่อหารายได้กับงานอาสาเพื่อทำให้ใจของเราเนี่ยมีความสุขอะครับ
แล้วสำหรับแรงบันดาลใจอะครับที่ทำให้อยากทำงานนี้ต่อไปเรื่อยๆ
แรงบันดาลใจมันก็เกิดขึ้นมาจากโดยใจของเรามากกว่าที่เราคิดว่าอยากจะทำอะไรนะครับแล้วมันก็มีกำลังอยู่เสมอนั่นก็คือเวลาเราเห็นเพื่อนๆอาสาสมัครที่มารวมตัวกันหรือว่าคนที่อยู่ในที่ห่างไกลกันแล้วก็มีความคิดเห็นเหมือนกันเนี่ยได้มาแสดงออกทางโลกโซเชียลแล้วก็ให้กำลังใจมันก็เลยทำให้ตัวพี่แล้วก็โครงการใจถึงใจเนี่ยขับเคลื่อนมาได้จนถึงวันนี้ครับ
แล้วเคยรู้สึกกลัวบ้างไหมคะเวลาที่เห็น
ไม่เคยกลัวอะไรเลยไม่เคยกลัวไม่ใช่ว่าเราอวดดีหรือว่าอะไรนะแต่ว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ย มันชินแล้วก็เราเนี่ยรู้ว่าสิ่งที่เราทำอะไรเนี่ยมันคืออะไรเราใช้สติในการเดิน ในการทำงานจิตอาสาของพี่มันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายมันเกี่ยวข้องกับ ความอันตรายอ่ะไม่ว่าจะเป็น รถชนไฟไหม้ มีคนเจ็บมีคนตายมี สิ่งที่เรียกว่าเกิดเหตุไม่คาดคิดได้เสมอแต่ว่าเวลาเราทำเนี่ยการทำงานจิตอาสาเนี่ยในด้านกู้ภัยเนี่ยต้องทำเป็นทีม มันไม่มีใครเป็นคนหนึ่งคนใดที่สามารถทำได้คนเดียวในด้านของการเป็นนักกู้ภัย
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดพักรถนะคะแถวแถวถนนลาดพร้าว เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเพื่อที่จะไปออกปฏิบัติงานกับพี่ๆของมูลนิธิกันนะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับเพื่อนๆอีกหลายคนเลยกลัวไหม
ไม่กลัว
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ก็ สองทุ่ม53ครับ
สองทุ่ม53ก็ยังถือว่าเป็นเวลาปกติที่ยังไม่ค่อยเกิดเหตุอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้ได้ข่าวมาว่าตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เลยเนี่ยก็แบบมีเหตุหลายๆอย่างเกิดขึ้นเนาะวันนี้เราเพื่อเราเตรียมพร้อมกันมาก อย่างแบบตอนนี้
ติ๊ดไปเร็วเขาเรียกแล้วเร็วขึ้นรถไปเร็ว
หงายมือได้ไหมหงายมือให้ดูหน่อย นิ้วน่าจะหัก
คันที่3จากพระนครเป็น
โดนดึงไปข้างในค่ะรถช็อตกันไว้นะเบียร์ มีใครCPR ไหมเนี่ย กี่คน ข้างในมีอีกป่ะ
ข้างในมีอีกป่ะข้างในว่ามีนะมีสอง
ไม่มี อะไรพี่ขอบคุณมาก
ดูหน้ารถเอาออกกันเลยดีกว่า
จากความอยากรู้นำไปสู่การปฏิบัติงานจริง พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในทีมอาสาสมัคร ได้เห็นได้สัมผัส รับรู้ถึงความเจ็บปวด ความยากลำบากและวินาทีแห่งความตาย ทุกชีวิตที่ประสบภัยร้าย ได้รับการเยียวยา เวลาและทักษะในการกู้ภัย คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อยากให้พี่กำลังช่วยเล่าเหตุการณ์คร่าวๆของเหตุการณ์วันนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับเหตุการณ์วันนี้นะครับเป็น รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้นะครับที่อาคารไทยพาณิชย์ปาร์คหรือ SCB ปาร์คนะครับ ตอนที่ทีมเรามาถึงที่เกิดเหตุ เรา พบ ควันนะครับเป็นจำนวนมากที่บริเวณชั้นใต้ดิน แล้วก็มีการทำ CPR หรือว่าปั๊มหัวใจเนี่ยผู้ประสบเหตุอยู่หนึ่งรายนะครับทีมก็ได้ลงไปทำการช่วยปั๊มหัวใจ จากนั้นก็มีผู้ประสบเหตุทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับทุกเคสที่ออกมาก็หมดสติจากการสำลักควันไฟนะครับซึ่งทีมก็ทำการช่วยปั๊มหัวใจแต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับ 3-4 เคสที่เราช่วยไปก็ เสียชีวิตครับ
ตรงนี้ค่ะก็อยากจะทราบว่าในส่วนของอาสาสมัครที่ เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปข้างในค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปข้างในก็พบกับ ความยากในการทำงานคือตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้วนะครับแล้วก็ ในจุดที่ผู้ประสบภัยนั้นทำงานอยู่เนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างลึกนะครับเข้าไปค่อนข้างลึกจากประตูตัวอาคารแล้วก็ทุกครั้งที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยไฟอาคารจะถูกตัด ก็คือข้างในจะมืดมืดจากแสงไฟไม่เพียงพออันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งแล้วนะครับมืดจากกลุ่มควันซึ่งค่อนข้างหนาทึบ นะครับซึ่งเจ้าที่ที่เข้าไปเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าที่ที่มีประสบการณ์ แล้วก็อุปกรณ์จะต้องพร้อมในการเข้าไปปฏิบัติงานซึ่งอยู่ข้างใน ซึ่งตรงนี้เนี่ยในการทำงานของทีม มันจะมีแบ่งเป็นทีมกู้ภัยกับทีมกู้ชีพ ทีมกู้ภัยเนี่ยคือทีมที่เป็นนักผจญเพลิงซึ่งแต่งชุดเข้าไปเพื่อค้นหาผู้บาดเจ็บในอาคาร กับทีมกู้ชีพ ซึ่งรอปฐมพยาบาลอยู่ด้านนอก เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเมื่อกี้ได้ดูจากภาพนะครับ นักดับเพลิงจะมีชุดในการป้องกันตัวก็คือมีถังออกซิเจนนะครับแล้วก็มีหน้ากากที่ซีลคือกันอันตรายจากกลุ่มควันซึ่งจะมาทำให้นักดับเพลิงเนี่ยบาดเจ็บเพิ่มเติม แต่ว่า ในบ้านเรานะครับการทำงานตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบคือ 1 การทำงานแบบเจ้าที่ที่เป็นอาชีพนะครับก็คือเจ้าที่สังกัดกรุงเทพมหานครที่ดับเพลิงกับอีกประเภทหนึ่งคืออาสาสมัคร ซึ่ง เจ้าที่บางครั้งอาจจะไม่เพียงพอต้องอาศัยอาสาสมัครในการเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ แต่ว่าอย่างที่เห็นครับอาสาสมัครเนี่ยก็ต้องซื้อชุดดับเพลิงเอง ก็ ชุดหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะบางทีเกือบแสนก็มีนะครับตรงนี้ก็ใช้เงินส่วนตัวในการซื้อ ซึ่ง หลายคนมาทำด้วยใจนะครับแล้วก็ เป็นอะไรที่ต้องเรียกว่าเป็นการเสียสละ จากเวลาเนี้ยเวลาที่คนทุกคนนอนกันอยู่นะครับ ก็ได้ออกมาทำงานรับใช้ประชาชนตรงนี้ก็ถือว่าเขาเสียสละอย่างยิ่งเลย
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมในสังคมของเรานะคะ ที่ยังมีคนดีๆ ยังมีอาสาสมัครที่มาช่วยเหลือในยามวิกาลอย่างนี้อยู่นะคะ ก็ฝากให้เป็นใน ประสบการณ์ดีๆ ให้กับทุกคนที่มีความสนใจในเรื่องของการอยากมาเป็นอาสาสมัครในมูลนิธิอาสากู้ภัยค่ะ ช่วยพี่เปิดกระเป๋าเริ่ม
ช่วยเปิดกระเป๋าหน่อย
ครับพี่ ได้ครับ
พี่ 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 ตอนนี้เป็นยังไง เบียร์ขอที่วัดแซดหน่อย ที่ไหนเนี่ย
วิถีชีวิตของอาสาสมัครกู้ชีพและกู้ภัยในประเทศไทยที่อุทิศเวลาตลอด 24 ชั่วโมงของพวกเขาในการทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมด้วยความเต็มใจ ความกลัวและความเหน็ดเหนื่อยไม่อาจเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์ของพวกเขาได้ นอกเหนือจากความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคนไทยด้วยกัน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามที่เห็นได้ในสังคมไทย และเป็นสิ่งที่ควรปลูกฝังไว้ในจิตใจของคนไทยสืบไป
สิ่งแรกที่ได้จากการเข้าร่วมเป็นอาสาสมัคร คือการได้ฝึกปฐมพยาบาลเบื้องต้น การตรวจสภาวะของผู้ป่วย การทำ CPR และนอกจากการฝึกทักษะเหล่านั้นแล้ว เรายังได้เห็นเบื้องหลังการทำงานของเหล่าอาสาสมัคร ทำให้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของอาสาสมัครกู้ชีพ แต่ในความเป็นจริง มีอุปสรรคหลายอย่างที่ขัดขวางการช่วยเหลือ ดังเช่น อุปกรณ์การช่วยเหลือที่ไม่เพียงพอต่อจำนวนของผู้ประสบภัย
สำหรับที่พวกผมได้เลือกทำสารคดีชุดนี้ ไม่ได้เพียงแค่ต้องการให้ความรู้หรือให้ความหมายกับคำว่าอาสาสมัคร แต่พวกผมต้องการให้ความสำคัญและชี้ให้เห็นถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของพวกเขาเหล่านี้